ทำอะไรวัยรุ่น อันนี้ทำอะไรครับ ชาหนงเชฟนง
นี่เป็นไอ้เอ๊ะมันชื่ออะไรผมก็จำชื่อไม่ได้ต้มต้มเนื้อมั้งต้มเนื้อสูตรพัทลุงนะ
อ๋อผัดลุง
พัทลุงสูตรใต้สูตรใต้แต่คนเหนือทำนะครับเนี่ย
สูตรใต้ คนเหนือคนลำปางใช่ไหม ส่วนคนถ่ายเป็นคนลำพังนะครับ
ไอ้เหี้ย
ไปอยู่คนเดียวใส่น้ำประมาณนี้น้อยๆเนาะ
ครับใส่เกลือ
เกลือหน่อยนึง
หนึ่งช้อน ใส่เกลือที่เพิ่มเพื่อเพิ่มจุดเดือดของน้ำนะครับ
อ๋อ มันจะให้น้ำห่อนขึ้นมา
ครับมันจะทำให้น้ำร้อนขึ้นเยอะ
อ๋อ
กระตุ้นจุดเดือดของน้ำ
เอ้า
เอาออกใช่ไหม
ช้อนหนึ่งเครื่องเทศมีอะไรบ้างครับ
แล้วก็จะมี
นี่นะใส่เยอะๆแบบนี้เลยใช่ไหม
สมุนไพรครับ ครับตะไคร้ ข่าใบมะกรูด
โอเค
ต้นหอม
อือฮึ
ชี ใส่เยอะนะครับสมุนไพรจะได้หอม
ต้มเนื้อสมุนไพรสูตรพัทลุง ได้เชฟนงลำปาง อันนี้เราจะหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำนะครับ ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะ
อ๋อทำไมเยอะแท้ทั้งหมด ทำไมมันเยอะจังเครื่องมือ
เดี๋ยวบอกเอามาจาก
นี่เราก็ทุบ ใช้วิธีทุบ จะทุบก็ได้จะซอยก็ได้นะใช่ไหมครับ
ทุบๆครับต้องทุบแบบนี้แล้วก็ใส่เป็น
จะ จะได้ความหอมของน้ำ
ตัด อ่า ตัดเป็นสามสามท่อน
อืม
เราจะถามว่าอนามัยอนามัยอนามัยอยู่ไหนเนาะ
เอาเสือที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ
เสื้อ การผ่านกันพัชไรมาแล้วครับ <laughs> ด้วยการตากแดด นี้เราก็ใส่สมุนไพรลงไปเลยนะครับ ตะไคร้ ทุบหยาบๆ
โอ้อันนี้เนื้อไม่หยาบหรอกอันนี้เนื้ออะไรอ่ะเนื้อเนื้อน่องเหรอ
น่าจะนะ
อืม
น่าเกรดเอเลยนะเนี่ย
อืม เนื้อน่องเนื้อหยาบ แกบอกเนื้อน่องเหรอ
ครับบอกเอาเนื้อเกรดเอ
ไม่น่า เอาเอา
ด้วย
อันนี้เครื่องปรุงอย่างเดียวนะครับจะเต็มหม้อไปแล้วนะครับ
ไอ้น้องห้าทุ่มห้าทุ่มมาปล่อยเลยมาเลย
เครื่องปรุงอย่างเดียวเต็มหม้อแล้ว ช้อนหนึ่ง
ครับ ใส่สมุนไพรเยอะๆครับกลิ่นมันจะออกแล้วเข้าเนื้อจะได้หอมๆ
อือฮึ
อืม แกบอกอะไรสูตรพัทลุง
พัทลุง
สูตรพัทลุง
เป็นวัดไม่รู้จัก
อันนี้ก็เป็นหั่นเป็นลูกเต๋านะครับ ชิ้นพอดีกับคำ
อ้าวอันนี้อ่ะเหมือนกันมั้ย
ได้เหมือนกันเหมือนกัน
แต่เดี๋ยว
นี่เอาซอยขาย
อ๋อ โควิดโควิด
อันนี้ก็ทำกินกันกับ เพื่อนๆน้องๆที่บริษัทนะครับ อยู่ด้วยกัน อย่าดราม่านะครับ อันนี้คือเฉพาะเครื่องนะครับ เต็มหม้อไปแล้ว มาดูกันว่าจะเหมือนสูตรอีสานไหม เหมือนสูตร ทางภาคอีสานไหม ลองดูนะครับ
จอดแบบ
ผมขอตั้งหม้อดีกว่าจะนั่งกินดีกว่า
เอาเลยช่างนง
เอาเนื้อลงปุ๊บห้ามคนเด็ดขาดกันว่านะ
อ๋อ
ใช่มันจะคาว
ให้กลิ่นสมุนไพรมันออกมา
ให้กลิ่นคาวมันออกไปก่อน
อ่า
แล้วต่อไปนะครับถ้าน้ำเดือดแล้วเราก็เอาเนื้อ
เอาเนื้อลงไป
ที่เตรียมใส่ลงไปโดยเราไม่ต้องคนนะครับถ้าเราคนปุ๊บเนี่ย มันจะมีกลิ่นคาวเนื้อ เราจะใส่ไปปุ๊บแบบไม่ต้องคน ให้กลิ่นคาวมันออกไป แล้วกลิ่นสมุนไพรที่เราต้มปุ๊บมันจะเข้าไปแทนกลิ่นคาวนะครับ
นี่ ก็คือสูตรนะใช่ไหม
ครับอันนี้คือสูตรของพัทลุง
เป็น ครับ ใส่ไปอย่างนี้เลยห้ามคน
เสร็จแล้ววะ ครับห้ามคน รอจนมันเดือดสุดๆรอจนมันเดือดเยอะๆเพื่อกลิ่นคาวนี้มันออกไปปุ๊บแล้วเราค่อยคนครับ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ทำรออีกสักพักนึงครับ
ครับนี่ก็คือความรู้ใหม่ๆนะครับ ความรู้ใหม่ๆจากเชฟโหน่งลำปาง เชฟโหน่งลำปางทำต้มพัทลุง คนถ่ายคนถ่ายอยู่อีสาน
สามภาคเลย
สามภาคสะเออสามภาค
สักพักหนึ่งแล้วครับคุณ รอประมาณว่ากลิ่นกลิ่นคาวมันออกไปแล้วเนี่ย
อืม ก็ปล่อยไปอย่างนี้ไปก่อนใช่ไหมช่างนง อืม กลิ่นหอมออกมาเลย
หอมสมุนไพรนะ
แม่นแล้ว
เราใส่ เนื้อไป โดยไม่ต้องคนนะครับประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หลังจากนั้นให้กลิ่นคาวที่มันออกไปปุ๊บเราค่อยมาคน ให้มันเข้า เข้ากันนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ปล่อย ให้กลิ่นสมุนไพรที่เราต้มเนี่ยเข้าไปในเนื้อเข้าไปในกลิ่นเนื้อนะครับมันจะได้หอมๆแล้วก็เนื้อจะได้เปื่อยๆครับผม
ครับ อันนี้ก็ต้องรสชาติก็ต้องไปชิมกันอีกทีหนึ่งนะ ว่า ความหอมของสมุนไพรนี้จะเข้าไปเนื้อไหมใช่ไหมใช่ไหม
ครับ
แต่ผมว่ามันเข้านะเข้าเนื้อเต็มๆแหละ
ครับ โอเคครับ
ดูสีสันก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โหน่าน่าทานมากนะครับบอกตรงๆกลิ่นนี่แบบ
แต่ยังไม่ได้ทานข้าวนี่น้ำลายสอเลยนะครับเนี่ย
<laughs> โอ้ยกลิ่นหอมมาก นี่สีสีก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนะช่างหนุ่มนะ จากแรกแรกแรกก็สีสมุนไพรเขียว อันนี้ก็เป็นเหลืองพวกมันที่ออกจากเนื้อแล้วนะครับ อือหือแต่ความหอมนี่การันตี หอมมาก
แจ้งชื่อเมนูด้วย เมนูอะไรนะครับพี่บัส
อืม
พุงวัว
พุงวัวพุงวัว
อ๋อพุงวัวพัทลุงนะครับ
อ่า
สูตรพัทลุงพุงวัวสูตรพัทลุง
ก็ใส่ ต้มใส่เกลือเฉยๆนะพี่ แต่ถ้าอีสานก็เป็นพวกขี้เพี้ยใส่
อ่าใช่ใช่
มีความขม
เขาแถมเลือดแถมแถมขี้เพี้ยมันไม่ต้องใส่ใช่ไหมพี่
อืมมันต้อง
อ่าครับ
จะมีเนื้อกับนี่อย่างอย่างเดียวเลยนะ
ครับเนื้อกับผักคีริ้ว
อืม
แต่สีสัน
ใส่สมุนไพรไหม
แล้วแต่ช่างลงนะ
<laughs>